สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aimruto ครับผมนะฮะก็ตอนนี้อยู่กันในเกม Dead by Daylight อีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งอาจจะเป็นเกมประจำช่องเลยก็ได้นะครับผมตั้งแต่บาริบูทีวีแล้วนะครับผมนะฮะในคลิปนี้นะครับคลิปที่2นะครับ EP ที่2เราก็จะมาเล่นนะฮะมาเล่นเป็นSurvivor นะฮะ ก็คลิปแรกเราเป็น Killer ไปแล้วผมจะเล่นสลับกันนะกันนะฮะ1เป็น Killer 2เป็น Survive 3เป็น Killer นะฮะเล่นสลับไปอย่างนี้แล้วกันนะครับจะได้ดูมุมมองที่สองมุมมองที่แตกต่างกันนะครับแบบ ไม่ติดต่อกันมากนะครับผมโอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับอันนี้ไม่รู้ว่ามีใครรู้ไหมนะครับว่าคือเวลาผมเล่นเกม Dead by Daylight เนี่ยนะครับผมเวลาผมเล่นเป็น Killer นะครับผมจะใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดนะครับแต่ว่าถ้าเวลาผมเล่นเป็น Survivor เมื่อไหร่เนี่ยคือผมจะใช้จอยนะครับถามว่าทำไมถึงใช้จอยนะครับ ใช้จอยเนี่ยคือ ที่จอยมันมีอนาล็อกใช่ไหมครับ อนาล็อกตัวนั้นอะคือสามารถช่วยคุณได้ดีมากๆนะครับผม ก็คืออนาล็อกมันหมุนได้360องศาใช่ไหม ซึ่งมันจะง่ายต่อการจุกหรือว่าการหลบนะครับหรือว่าการที่จะวิ่งแล้วหันไปมองด้านหลังนะครับผมอันนี้ก็มันง่ายคือสำหรับผมคิดว่ามันง่ายแต่สำหรับทุกคนผมไม่รู้ว่าคิดว่ายังไงนะครับคือ ก็ถ้าใครอยากใช้ก็ไปลองหัดดูนะครับผมเพื่อจะถูกใจนะครับ จอยที่ผมแนะนำนะครับอันนี้ส่วนตัวนะครับส่วนตัวใช้เป็นจอย Xbox นะครับ เล่นง่ายมากๆจริงๆ หรือจอยอะไรก็ได้นะครับที่เป็นคล้ายๆ Xbox นะครับง่ายมาก บอกเลยว่า คุณเล่นแล้วคุณต้องหลงรักมันนะครับ โอเค ไปกันเลยจ้า โอเคครับเราอยู่กับด่าน ยามาโอกะนะครับโอเค อ้าว อะไรเนี่ย ไอเนี่ย What the hell ไอเนี่ยออกเฉย โอเค เอาอะไรไปดีไหม อะไรไปดีไหม Offering ไม่เอา อันนี้ไปแล้วกัน เอ้าออกไปคนนึงอ่ะ อะไรเนี่ยใจเธอไม่สู้เลย โอเคเต็มโกดจ้า โอเคครับเราอยู่กับ ที่ตระกูล มักมิลลัน มักมิลลัน นั่นแหละ โอเคไอ้เพื่อนวิ่งกลับมาไหมอ่ะเพื่อนกลับมาไหมอ่ะเราไปด้วย สอนกันในงาน ก่อกัน 1,000 แต้ม เครื่องอยู่ทางซ้าย ปัง เอ้ยนั่นแหละอย่างนั้นแหละเพื่อนเอ๋ย ปั่นยาวๆปั่นยาวๆใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้เสร็จแล้วดังเครื่อง อี เสร็จจ้า อุ๊ย Trapper ว่ะ Trapper ว่ะทุกคน โอ้โห โดนปุ๊บออกเลยเหรอ โอ้ยโอ้โห ไม่เห็นว่าอยู่ข้างหลัง โอ้ย เออ มันเดินมาแบบไม่มีเสียงหัวใจเลยอ่ะมันเบามาก อุ้ยโอ้โหแลกกันไปทีดิ ดูเดือดวะดูเดือดวะเอ้ย เดี๋ยวกูไปดิ โอ้โหจะขอสกินไปอีก โอ้โหเฟส3แล้วโอ้โหคนเร็วเลย เอ้ยเพื่อน คนนี้แบบ มาดิดิมาดิเอาไปไหน ฮัลโหล ไปนู่นแล้ว เออวิ่งไปโดนตี วิ่งไปโดนตี มีคนอยู่ไหนวะ มีคนอยู่ไหน เราจะวิ่งผ่านเขาทุกคน ช่วยเราหน่อยช่วยเราหน่อยเราอยากได้เห็นเรามากเลย เฮ้ยนี่ไง เฮ้ย ได้แล้วได้แล้วได้คนเกาหลังแล้ว อุ้ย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 มาวะมา อุ้ยโดนตีกันเอง อย่าเก็บสาม อย่าเก็บสามไม่ดีไม่ดี ไม่ดี ให้ได้ใช้ชีวิตกันบ้างให้ได้ใช้ชีวิตกันบ้างนะ นะ เออไปโดนตีตรงนู้นอีก ฮาเลยเป็นไงล่ะ อย่างน้อยเหลือ3เครื่องนะถ้าผมเจอท่อผมลงได้เลยอะ เอาซีเอาซี เอาซี มึงแขวนกูดึง เฮ้ยเกาหลังก่อนเกาหลังก่อนเออมาเกาหลังก่อน เฮ้ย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 มันเดินผ่านว่ะมันเดินผ่านว่ะ เฮ้ยมันคิดว่าเราไปดึงว่ะ มันคิดว่าเราไปดึงว่ะแต่จริงๆแล้วเราเกาหลังอยู่หลังต้นไม้ว่ะ แต่มันมาแล้ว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  ทนหน่อยนะเพื่อนทนหน่อย ทนหน่อยอย่าพึ่ง อย่าพึ่งเรามาแล้ว เอ้ย เออโดนเออโดนเออ มาดิเอาดิมาดิ โอ้ยโอ้โหโอ้โหยาวเกินยาวเกินตัวนี้ยาวเกิน โอ้ ให้ตายเถอะพาไปหลุมเดี๋ยวนี้เลย พาไปหลุมไม่เอาตะขอ ให้ตะขอเรียบร้อยเลย โอเคมากดไปเลยไม่ต้องไป รีรออะไร โอเคฮะด่านนี้อยู่กับ Haddonfield นะครับเป็นด่านของMichael Myers นะฮะ Michael Myers ได้เลย เฮ้ยมันมีคนซ่อมอยู่ข้างล่างนั่น มันมีคนซ่อมอยู่ข้างล่างนั่นซึ่งมันซ่อมแต่คนเดียว ฉันต้องไปหาข้างนอกสินะ โอ้โอ้ โอ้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  โอ้โอ้โอ้เลทเฟรดเลทเฟรดเลทเฟรดเอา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 เจอฆาตกรเหมือนกันเลยเอา บอกเลยว่า แพ้บอกว่าตอนเนี้ยแพ้อีกรอบหนึ่ง มันเอาดิว แพ้ไงตอนเนี้ยแพ้อีกรอบหนึ่งแน่เพราะผมไม่ ผมไม่เก่งจูกับเลเทอร์เฟส ผมมันคือสายปั่นไม่ใช่สายจู เฮ้ยหลบหลังต้นไม้ไปทุกคน เฮ้ยวิ่งภาพแล้ว วิ่งภาพแล้ว เรากลับไป ซ่อมเครื่องข้างหน้าดีกว่า ไอ้ซ่อมไปเสร็จซ่อมไปเสร็จเอ้ยหนึ่งเครื่องก่อนหนึ่งเครื่องหนึ่งเครื่องเครื่องสองกำลังมาเครื่องสองกำลังมาว่ะเฮ้ย เออเออ Come on girl โอ้ โห มันอยู่ตรงนั้น มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ โอเคเอาไว้เอาไว้เธอเอาไว้เอาไว้ โอ้ยจุกทั้งวันนะพี่ พี่จุกทั้งวันน่ะ ระวังนะเธอสอนเสาระวังนะเธอหลังฉีกนะ เอา เอ้ยล้มไปแล้วในที่สุดพี่เดวิดเขาก็ล้มไปแล้ว เครื่องไปไหนหมดเนี่ยถามเจ๊ง เฮ้ยโดนแขวนที่เรียบร้อย วิ่งมาที่เดิมอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยเฝ้าไปเราอะ เฮ้ยเราเฝ้าวันนี้อะ แพมดูหน่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ขอแพมดูหน่อย โอ้โห ยืนขนาดนี้มึงเดินเอาเลื่อยมาฟาดหน้ากูเถอะ นั่นแน่ไม่มีปฏิกิริยาใดๆทั้งสิ้น โอ้โหสายเฝ้าว่ะ เจอสายเฝ้าทุกคน แย่จัง วิ่งล่อวิ่งล่อไม่มาด้วยไม่ตามด้วย แถมมาตีของหล่นมาด้วยนะตะกี้นี้เห็นของแบบๆแต่ไม่เก็บหรอก เฮ้ยโอ้โห double kill Double kill ไปแล้วนะครับทุกคน ตาย ตายอย่างเดียว แล้วมันก็จะมาตะคอนี่ โอ้โหตะคอหลังวะ โคตรแย่เลยทุกคน โคตรแย่เลยเฮ้ยเร็วไรที่สุด ค่อยๆย่องไป เชื่อมป่ะ มันมี Insidious นั่นไงบอกแล้วว่ามันมี Insidious ผมนี่วิ่งเลยล่ะ บอกเลยว่าจังหวะเนี้ย โคตรเห็นแก่ตัวเจอแบบเนี้ยจริงๆ เจอมี Insidious แล้วไม่ยืนเฝ้าอย่างเงี้ยโอ้โห โคตรเลวร้าย บอกเลยว่าโคตรเลวร้ายอ่ะ ผมจะไม่ไปช่วยไว้ทุกคนตาเนี้ยผมบอกเลยว่าผมจะไม่ไปช่วย เพราะว่าถ้าผมไปช่วยผมตายแน่ มันมาว่ะ มาไว้ทุกคนมาเปล่ามาเปล่า คือมันเดินตามมาแน่ๆมันเดินตามมาทางถนน ท่อจะอยู่ตรงไหนกันนะ ไม่น่ารอดว่ะทุกคนตอนเนี้ยถ้าหาท่อไม่เจอนะ Wi-Fi ผมแม่งหลุด อะไรเนี่ยโอ้โห จบเลย ก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม ถ้าใครชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปกด ไลค์กดติดตามเพจกันด้วยนะครับผมนะฮะ ส่วนคลิปหน้านะครับ เราจะมาเล่นเป็น killer นะครับผม ก็คลิปหน้าก็ไม่น่าจะพลาด Legion เหมือนเดิมนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่า Legion นี่ขึ้นแท่นเป็น ตัว main ของผมเลยนะครับผม โอเค เราไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ